ครับ สวัสดีครับ เบียร์นะครับ Mission Eat นะครับ วันนี้ผมก็ทีแรกว่าจะพาไปรีวิวข้างนอกนะครับ แต่วันนี้ฝนตก ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะศรีราชาเรานี่ก็มีของดีเยอะแยะ ก็เห็นตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คือซอสพริกศรีราชานี่แหละ ทุกคนก็รู้จักซอสพริกศรีราชา แต่จริงๆแล้วจุดกำเนิดเนี่ยของซอสพริกศรีราชาเนี่ยมันก็มาจากศรีราชาชลบุรีนี่แหละครับ สิ่งที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของชลบุรีศรีราชานอกจากสิวกับฝ้าแล้วก็ยังมีซอสพริกนี่แหละครับ ที่ดังเป็นตำนานซอสพริกที่พลิกประวัติศาสตร์โลกนะครับ เกิดที่ไทยนะครับ ไปโด่งดังที่อเมริกานะครับ ก็ซอสพริกเนี่ยมันก็มีมาสามผมเกิดมาผมก็เห็นนะครับ น่าจะสามชั่วอายุคนแล้วแหละ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อมาก็รุ่นผมนะครับ ก็ที่ต้นตำรับเลยนี่ก็น่าจะเป็นสามยี่ห้อนี้แหละครับเนี่ย ซอสพริกศรีราชาพาณิชย์ อันนี้ก็ซอสพริกโกศล อันนี้ซอสพริกศรีราชาตาเกาะลอย ก็ทั้งสามยี่ห้อเนี้ยเป็นน่าจะเกิดมาต้นๆเลยก็เกิดประวัติก็เกิดมาประมาณพศสองสี่ห้าหกนะ ปัจจุบันก็พศสองห้าหกห้าก็ร้อยเก้าปีแล้วนะครับ ประมาณนั้นก็โด่งดังมานานมาก ส่วนสามยี่ห้อเนี้ยก็จะเป็นแม่น้ำเงิน อันนี้คนบางพระก็อำเภอศรีราชานะผลิต ส่วนอันเนี้ยเป็นเกิดใหม่นะครับ มีเสือร้องไห้ก็มีครับเนี่ย เสือร้องไห้ ฝาเขียวฝาส้ม ก็มีอีกหลายยี่ห้อเลยนะครับ แต่ว่าที่ของศรีราชาเนี่ยสามยี่ห้อนี้แหละ ก็ประวัตินะครับก็มันก็มีสองสามตระกูลนะครับที่ผลิต แต่ไม่ว่าใครผลิตก็ขอบคุณนะครับที่ทำอาหารดีๆให้เรามีมีมีกินทำให้ทั่วโลกรู้จักแล้วก็ทำอาหารอร่อยให้ของเรานะครับ ก็ตามประวัติแล้วเนี่ยซอสพริกศรีราชาเนี่ย เมื่อก่อนสมัยร้อยปีที่แล้วเนี่ยศรีราชาเนี่ยก็เป็นโรงเลื่อยเนาะก็มีคนงานพม่าคนงานเวียดนามนี่แหละ ที่เข้ามาทำงาน ก็น่าจะเอาคนพม่ากับเวียดนามนี่แหละ จริงๆแล้วน่าจะเป็นชาวพม่านะครับนำสูตรมาเนี่ยก็เป็นทำกินในในครัวเรือนเนี่ยก็เหมือนสมัยเนี่ยเป็นอาหารสามัญประจำบ้านเนี่ย นอกจากปลากระป๋องมาม่าก็ต้องมีซอสศรีราชานี่แหละครับ ก็สมัยก่อนนี้ก็มีโรงเลื่อยแล้วคนงานพม่าเขาอาจจะทำซอสกิน แล้วเจ้านายคนไทยเห็นได้ชิมแล้วก็ติดใจ ก็เลยผลิตซอสขึ้นมาเนี่ย มันก็มาทำมาจากพริกแดง พริกแดงหอมกระเทียมเกลือ อ่าน้ำส้มสายชูเอามาหมักเนี่ย โดยตระกูลใหญ่ๆที่อยู่ในศรีชาเนี่ยเขาก็ทำขึ้นมาเออแล้วมันก็ รู้สึกอร่อย ก็เลย เลยทำกันขึ้นมากินกันมา คนศรีราชาเนี่ยก็จะกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ราดหน้า ผัดหมี่ซั่วเนี่ยใส่ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยใส่ก็ต้องกินเพราะว่ามันรสชาติมันอร่อย แล้วทำที่ว่ามันไปโด่งดังถึงอเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไงก็เพราะว่า มันมี อ่าชาวชาวยวนอ่ะชาวเวียดนามอ่ะอพยพเนี่ยไปอยู่อเมริกา ก็ไปกินซอสอะไรก็ไม่อร่อยก็นึกถึง มาว่าเคยมาศรีราชานี่แหละน่าจะเป็นคนงานในโรงเลื่อยนี่แหละครับ ก็ เอาสูตรไปทำ โดยโดยใช้ชื่อ ว่าซอสตาไก่ซอสตาไก่ อ่า ขวดขวดขาว ฝาเขียว ก็เลยโด่งดังมากในอเมริกาครับ โด่งดังมากก็เป็นที่รู้จักของชาวอเมริกาว่าเป็นซอสพริกศรีราชาด้วยนะครับชื่อศรีราชาด้วย ก็ถึงขนาดมีเศรษฐีบางคนเนี่ย อ่ามีเศรษฐีบางคน ถึงขนาดชอบจนไปสั่งทำรถเฟอร์รารี่เนี่ยครับเป็นสีเดียวกับซอสพริกศรีราชาเลยนะครับ นี่ก็ก็นอกจาก นอกจากจะมาเที่ยวศรีราชาแล้วก็ ของที่ขึ้นหน้าขึ้นตาครับนอกจากสิวก็คือซอสพริกศรีราชานะครับ โอเคนะครับก็มีเกร็ดความรู้มาฝากกันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าแคร์ก็กดกระดิ่งกิ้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 งนะครับ